สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับเข้ามาสู่คอร์สตัดต่อวิดีโอบนมือถือเครื่องเดียวกับ EP ที่ 26 นะคะ เรามาทำคลิปหยุดวัตถุนะคะ เพื่อที่จะไป adapt ใช้กับการทำคลิปเพื่อโปรโมทสินค้าของเราเพื่อให้น่าสนใจยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ มีวิธีการทำยังไงง่ายๆค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ขวางโทรศัพท์ค่ะ บวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ เดี๋ยวเรามาดูโปรเจกต์ที่เราทำเสร็จแล้วก่อนนะคะ play ดูค่ะ
ก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนนะคะอันดับแรกก็คือสิวค่ะ
ให้สังเกตตรงที่โยนขึ้นปุ๊บ
สิวที่เป็นสิวของ
นะคะ แล้วก็หยุดค่ะยกมือขึ้นหยุดค่ะ
เมนนะคะประจำเดือนนะคะ
นะคะหยุดนะ
ใหญ่ๆนะคะพอมันยุบแล้วมัน
ทำให้หยุดแบบนิ่งๆก็ได้นะคะแต่นี่หยุดแบบลอยค่ะ
ริ้วรอยมันจางหายไปทันทีเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
หยุดยังไม่พอนะคะทำให้เขาลอยตามเราไปก็ได้นะคะโอเคแบบนี้นะคะ
ผิวหน้ามันกระชับ
เราจะทำยังไงนะคะลบทิ้งก่อน ลบไปแล้วนะคะแล้วเราก็มาบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ มาที่สเกล 16:9 เราจะทำเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะคะ และเราก็มาที่ เราถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะคะ ก่อนอื่นขอบอกว่า เคตึงจะทำวัตถุให้หยุดก็คือตัว คอลลาเจนนะคะ ตัวคอลลาเจน ให้เพื่อนๆถ้าอยากหยุดวัตถุอะไรนะคะ ง่ายๆค่ะ ให้ไปถ่ายรูปตัวนั้นก่อน แล้วเราก็ไปตัดนะคะ ตัดภาพที่ remove.bg เก็บไว้ที่คลังภาพไว้ก่อนเลยนะคะ ถ่ายภาพตัวนั้นไว้ก่อนว่าเราจะหยุดอะไร อยากหยุดฟุตบอลถ่ายรูปฟุตบอล แล้วก็ไปตัดภาพที่ remove.bg แล้วเราก็เข้ามาที่วิดีโอที่เราได้ทำการบันทึกไว้ค่ะ Camera นะคะ เคตึงได้บันทึกไว้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้นะคะวิดีโอของเราคลิปวิดีโอสั้นๆกดเครื่องหมายถูกค่ะ กดเครื่องหมายถูกปึ๊บปึ๊บนะคะ นะคะ แล้วเราก็เลื่อนมาค่ะ ใช้นิ้วชี้เลื่อนมานะคะ นิ้วชี้เลื่อนมา ให้ดูคลิปก่อนนะคะ คลิปเต็มๆเป็นแบบนี้ค่ะ คลิปเต็มๆเป็นแบบนี้นะคะ ตั้งกล้องไว้นิ่งๆนะ ถ้าไม่มีขากล้องให้ใครก็ได้ค่ะ ถ่ายให้เรา มันก็ต้องหาจังหวะเนาะ มันไม่ใช่โยนครั้งเดียวนะคะ ดูด้วยนะคะว่าเราโยนวัตถุขึ้นแล้วมันวัตถุจะไม่เลยไปที่ท้องฟ้านะคะ คือมันตกกล้องนะคะ เนี่ยเราก็จะเป็นคลิปสดๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำท่ายกมือค่ะ เพราะเราจะหยุดเนาะ หยุดวัตถุนะคะ แล้วก็ถ่ายไปได้หลายรอบก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นเนาะ ตั้งกล้องไว้แล้วก็ดูคนเดียวนะคะ มองไม่เห็นว่ามันจะตรงฉากตรงอะไรไหม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ โยนหลายๆครั้งก็ได้ค่ะ เราค่อยมาเพลย์ดูค่ะว่าจะเอายังไงนะคะแล้วเราก็ค่อยๆใช้นิ้วชี้เลื่อนมาค่ะ ใช้นิ้วชี้เลื่อนมา เดี๋ยวหาตรงจังหวะโยนค่ะ เดี๋ยว หาตรงจังหวะที่โยนขึ้นนะคะ โยนนะคะโยนปุ๊บ เราก็มาคลิกให้ขึ้นสีเหลืองแล้วก็คลิกลูกกรรไกรค่ะ ตัดแยกที่หัวอ่านนะคะ โยนแล้วนะคะปุ๊บแล้วเราก็มาเลื่อนดูค่ะ เลื่อนดูนะคะอันไหนที่ไม่เอาเราก็ตัดทิ้งค่ะ ตรงนี้เราไม่เอาเนาะตัดทิ้งค่ะ ตรงนี้ยังไม่เอา เราจะมาเอาตรงที่ยืดมือขึ้นเลยนะคะยาวอยู่นะคะ ก็คลิกขึ้นค่ะเราตัดที่หัวอ่านรอบหนึ่งนะแล้วก็มาที่รูปกรรไกรค่ะไม่เอาตรงไหนก็ไม่เอาด้านซ้ายก็ตัดไปที่ด้านซ้ายของหัวอ่านค่ะ ก็จะมาตรงนี้เลยนะคะคลิกที่ไม้ถูกค่ะ ก็จะเป็นปุ๊บลองเล่นดู แล้วก็จะมายกมือเลยนะเราจะเอายกมือเลยนะ ตอนลงเราไม่เอานะคะ ก็ตัดที่กรรไกรค่ะแยกที่หัวอ่านนะคะแยกหัวอ่านอีกครั้งหนึ่ง เครื่องหมายถูกค่ะตรงไหนไม่เอาก็ทิ้งนะคะ ตรงไหนไม่เอาก็ตัดทิ้งค่ะ ตรงไหนไม่เอาก็ตัดทิ้งเราจะมาเอาตรงที่ยกมือนะคะ ก็ตัดนะคะตัดที่กรรไกรตัดไปด้านซ้ายของหัวอ่านนะคะ กดเครื่องหมายถูก โอเคแล้วก็เดินกลับมานะคะ อันนี้ไม่สวยก็ไม่เอาเนาะอันไหนไม่สวยก็ไม่เอานะคะ จะตัดตรงไหนก็ รูปกรรไกรค่ะตัดไปด้านขวาของหัวอ่านนะคะกดเครื่องหมายถูกค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็มาเลื่อนดูค่ะทีนี้ ว่าเราจะเอา ปึ๊บตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้ปุ๊บนะคะตรงมาตรงที่ยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนะ
ลมอยู่ลมกวนเขา
ยกมือขึ้นแล้วก็เราก็มาที่ layer ค่ะ layer แล้วเราก็มาที่ media เราก็มาที่ภาพที่เราตัดด้วย remove.bg ไว้ค่ะตรงดาวน์โหลดนะคะตรงดาวน์โหลดปุ๊บ เราก็มาตรงนี้เนาะภาพนี้นะคะตัวนี้มันเขียวไปค่ะเพราะตัดใส่ฉากเขียวไม่ไหวนะคะไม่สวยแต่เราก็มาตัดตัวนี้ที่ถ่ายจากอย่างอื่นนะคะ เราก็ ใช้นิ้วชี้ค่ะย่อขยายขึ้นค่ะ มาตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ที่จริงแล้วเราจะหยุดนิ่งๆก็ได้ นะคะเอาใหญ่ๆก็ได้ค่ะจะได้เห็นชัดหน่อยเนาะหรือเล็กก็ได้ค่ะใหญ่ก็ได้ขยายนะคะใช้นิ้วชี้จิ้มบอกค่ะถ้าเป็นปะๆมันจะย่อขยายได้นะคะก็มากดเครื่องหมายถูกค่ะ ก็เพลย์ดูค่ะ เรายังยกอยู่เนาะเรายังยกอยู่นะคะเรายังยกอยู่นะ เราก็ใช้นิ้วจิ้มค่ะกดที่ขึ้นสีเหลืองแล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆค่ะจนกว่ามือเราจะสุดเนาะ นี่นะคะ เราหันหลังกลับแล้วไม่เอาก็ได้นะคะ นี่นะคะก็กดเครื่องหมายถูกเอามาเพลย์ดูค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ หยุดแบบนิ่งก็ได้นะคะ เนี่ย จะหยุดแบบนิ่งไหมอ้าวปล่อยนิดนึงมือยังไม่สุดนะคะ ก็อย่ามาอีกนิดนึงโอเคกดตรงไหนถูกเพลย์ดูค่ะ ให้หมดมือเรายกพอดีน่ะนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ ถ้าเราอยากจะเอานิ่งๆเลยก็นิ่งเลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะเอาเคลื่อนไหวก็มาจิ้มตรงนี้ค่ะ มาจิ้มตรงนี้แล้วก็มากดตรงนี้ค่ะ ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด เราจะเอาแบบชีพจร หรือจะเอาแบบ ในตัวอย่างเคถึงเอาแบบลอยค่ะเนี่ยก็จะเป็นรอยแบบเนี้ย ถ้าเราไม่เอาอะไรก็ไม่เอานะคะ มันก็จะหยุดนิ่งๆนะคะ ลองกดเครื่องหมายถูก ลองเพลย์ค่ะ นี่ค่ะคือการหยุดวัตถุนะคะ ส่วนเราจะใส่เอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมอีกก็แล้วแต่เราค่ะ เสริมได้หมดทุกอย่างนะคะ ตรงไหนไม่ต้องการตัดออกค่ะ โอเคนะคะ เมื่อกี้เคถึงทำให้วัตถุลอยตามตัวเราก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกใน EP ต่อไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็กด Export ออกไป เลยนะคะ Export อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะไปบันทึกอยู่ที่แกลเลอรี่ของเรา โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเรากลับมาสู่มาพบกันใหม่กับ EP ที่ 27 นะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ